สำหรับมหาปฏิปทานสูตรที่จะแนะนำต่อไปนี้ก็มีชื่อว่าโพชฌชงเจ็ดแต่ว่าเป็นโพชฌชงเขามหาปฏิปทานสูตรนี่ผมก็จะขอนำมาพระบาลีมากล่าวไว้แต่เพียงพอเป็นนิทัศนะ แล้วก็ถ้าบางตอนใดๆตีนว่าคำอธิบายซ้ำๆกันมากผมก็ยังอดไว้จะเอาแต่เนื้อแท้ของทระปของพ่อชงจิตมาแนะนำบรรดาท่านหลายสำหรับพระบาลีเนื่อในพ่อชงจิตมีว่าอย่างนี้สำหรับพ่อชงนี้เป็นพ่อชงในมหาคติประฐานสูตร ความมีอยู่ว่าปุณณะจัปรังพิกเวพิกขุธรรมเมสุธรรมานุปัสสีวิหารติเป็นต้นผมจะว่าเพียงเท่านี้ภาษาบาลีก็อขอนำเอาเนื้อความซึ่งเป็นภาษาไทยมากล่าวต่อไปว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อกีก พิสุย่อมพิจรารณาเห็นธรรมในธรรมคือโพชฌงโพชฌงนี้ความจริงท่านแปลว่าองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตัดสรุมีอยู่เจ็ดอย่างเมื่อดูก่อนพิสุทั้งหลายย่อมก็อย่างไรพิสุย่อมพิจรารณาเห็นธรรมในธรรมคือโพชงเจ็ด เมื่ดูก่อนพิสุจิ์ทั้งหลายพิสูจน์ในธรรมวินัยนี้อันหนึ่งเมื่อสติสัมโพชงคือองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตัดสรู้คือสติมีอยู่ณภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าสติสัมโพชฌงมีอยู่พรนนะภายในจิตของเราหรือว่าเมื่อสติสัมโพชงไม่มีณภายในจิต ก็ย่อมรู้ชัดว่าสติสัมโพชฌงค์ไม่มีในจิตของเราอันหนึ่งความที่สติสัมโพชฌงค์อันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยเระการใดย่อมรู้ชัดด้วยเระการนั้นด้วยอันหนึ่งความเจริญขึ้นความบริบูรณ์ของสติสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเกิดขึ้นด้วยเระการใดย่อมรู้ชัดด้วยเระการนั้นด้วย นี่สำหรับบาลีต้นพรน์ย่กล่าวไว้แต่เป็นเพียงเท่านี้ตอนนี้ก็รู้ว่าถ้ายะกล่าวไปยืดยาวก็มีเจข้อก็อมีในความซ้ำกันต่อไปในตอนท้ายท่านว่าอะไรบ้างเป็นว่าพิสุย่อมพิจารณาหินธรรมเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาหินธรรมเป็นภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งเป็นภายในและภายนอกบางย่อมพิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปภายในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นเรื่องความเสื่อมไปในธรรมบ้างก็หรือสติว่าธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอ เพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยเพียงแต่สักว่าเป็นที่ระลึกเธอย่อมไม่ไม่เธอย่อมไม่ติจจดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนวิสุทธ์นัหลายวิสุทธ์ย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคือโพชจงเจ็ดอย่างนี้ นี่เป็นอันว่าผมขอนำพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสซึ่งมีเนื้อความเจ็ดข้อเหมือนกันมีข้อความคำอธิบายเหมือนกันแต่เ,เรื่องของสติมาพูดแต่เพียงอย่างเดียวนี่สำหรับโพชชงตอนนี้เป็นเรื่องการที่เราจะพึงปฏิบัติให้เข้าถึง การปฏิบัติเข้าถึงจริงๆนี่เขาไม่ได้ใช้การแกะตัวหนังสือเป็นสำคัญการแกะตัวหนังสือเป็นปกตินั่นเขาเรียกว่าสัญญาเพราะว่าตอนตั้งแต่ธรรมานุธรรมาธรรมะสติปัฏฐานเลยนิวรณ์มาแล้วตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณทั้งหมด ตอนนี้เป็นตอนที่ใช้ปัญญาไม่ใช่ใช่แต่ความจำอย่างเดียวคือจำได้ด้วยแล้วก็คิดตามด้วยพิจารณาไปด้วยทรงอารมณ์ด้วยมีทั้งมีทั้งสมถะแะวิปัสสนาล้วนหมายความว่าสมถะคืออารมณ์ที่ทรงอยู่เมื่อแท้จริงๆเป็นธรรมดา สำหรับพ่อชงองค์เป็นเครื่องตัดสรู้มีเจ็ดอย่างที่กล่าวว่าหนึ่งสติความระลึกได้ <c oughs> ตอนนี้สติเรานึกอะไรต้องหันไปดูตัวนึกที่พระพุทธเจ้าบอกให้เรานึกบอกให้เราคิดเนี่ยเรานึกเราคิดอะไรกันแน่ ก็ต้องถอยหลังนึกคิดลงไปว่าตั้งแต่โน่นจับอนาปานุสติกรมฐา,านเข้ามาว่ากายานุปัสนามาหาปฏิปฐานมีอะไรบ้างหนึ่งอนาปานุสติกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเพื่อเป็นการฝึกอารมณ์ของเราให้ทรงตัวนี่อย่าทิ้งไม่ได้สองสามวัชญยะตัวการ สัมััญญาตัวรู้ตัวว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่เพื่อหรือว่าเราทำแล้วเราคิดแล้วเราพูดแล้ว <c oughs> สามอิริยาบทการเคลื่อนไหวทางกายเวลานี้เราเดินไปข้างหน้าหรือว่าเดินไปข้างหลังเราทำอะไรอยู่แล้วก็ต่อมาสตินึกได้ไว้เสมอว่า ในปฏิกูระบับาการสามิบสองเต็มไปด้วยความสุปบกในธาตุบับคือธาตุสี่เต็มไปด้วยความสุปรกในนาวสีเต็มไปด้วยซากศพคือร่างกายของเราเหมือนกับซากศพมีแต่ความสุปรกเป็นของไม่น่ารักร่างกายของเราร่างกายเขาคนอืน่น น่ก็มาด้านเวทนาในสุขเวทนาก็ดีในทุกขเวทนาก็ดีในไม่สุขไม่ทุกขเวทนาก็ดีขึ้นชื่อว่าเวทนาทั้งหมดในเมื่อเรามีร่างกายเวทนาประเภทนี้มันก็ครอบงำจิตใจเราแลวก็มาในด้านจิตตานุบัสสนาว่าจิตมีราคะหรือว่าจิตไม่มีราคะ จิตมีโทสะหรือว่าจิตไม่มีโทสะจิตมีโมหะหรือว่าจิตไม่มีโมหะอันนี้ต้องทวนต้นกันอยู่เสมอจึงก็ตั้งเรื่อยขามากว่าจะถึงโพชิชงย้อนกลับถอยหลังเข้าไปว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้องค์สมเด็จปะญินสีสอนเราเพื่ออะไร สอนให้เราทราบสอนให้เราเข้าใจว่าการมีเบญญาขันแบบนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ในตอนท้ายท่านยิงกล่าวว่าเราไม่ควรยึดถือร่างกายของเราร่างกายของบุคคลอื่นและวัตถุทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกปล่อยอารมณ์เสียด้วยตัดสกายะทิฏฐิอารมณ์ก็ถึงปณิพาันคือความเป็นอรหรันต์ นี่สติตัวนี้ต้องนึกย้อนถอยลงไปเสมอว่าจริงทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นความจริงตามนั้นนี่เราต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาด้วยไม่ใช่ว่าเอาสติเข้าไปนึกนึกแล้วก็นึก,ก,นนกเ,เฉยๆตามแบบฉบับที่เขาเขียนมานใช้ไม่ได้กําลังใจต้องเห็นไปด้วยสติที่จะส่งขึ้นมาได้หรือไม่ได้อดใจเป็นตัวนึก เมื่อนึกขึ้นมาได้แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาไปตามนั้นนี่เป็นอันว่าสติในนึกไว้ตั้งแต่อนาปานุสติกรรมฐานเข้ามาจนทั้งถึงโพชฌงเจ็ตให้ท่านหลายพยายามคราควรพิจารณาทบทวนอยู่เสมอเป็นปกติแล้จิตของท่านจะคลายจากอำนาจของกิเลสทีละน้อยดัน้อยตามความตั้งใจ หรือว,ว่าตามความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้านึกอะไรไม่นึกก็ช่างเถอะนึกไว้เสมอว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายเต็มไปได้วยความสุขสงบสมม,มุมร่างกายเต็มไปได้วยปัจจัยของความทุกข์ อารมณ์คือเวทนาที่เข้ามาสวยกับใจก็เป็นเครื่องทำใจให้ไม่สบายอยู่ตลอดเวลาเราไม่มีความปรารถนาที่มีร่างกายต่อไปสำหรับเรา <c oughs> นี่สำหรับเรื่องสติคิดอย่างนี้พยายามคิดไปด้วยแล้วก็ใช้ปัญญาด้วยคือว่าไม่ใช่จำอย่างเดียวจำอย่างเดียวใช้ไม่ได้ <c oughs> นี่มาโพชงข้อดีสองธรรม,มวิจยะคือความสอดส่องธรรมตัวนี้เป็นตัวบอกถึงปัญญาโดยชัดว่าใครควรสอดส่องธรรมมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งมาถึงโพชฌงตัวนี้เมื่อเวลานี้จิตใจของเราเนี่ยพอใจมีความเข้าใจในธรรมนั้นไหม เห็นด้วยกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่านับตั้งแต่อารมณ์ต้นคือตั้งแต่อนาปานุสติกรรมฐานเข้ามาจงงของ้อทัึงกว่าจะถึงโพชฌงค์เจ็ดตอนนี้กำลังใจของเราึิงในธรรมนั้นมามหรือเปล่าเรามีอารมณ์ละอะไรได้บ้าง ของหยาบที่เราจะพึงละได้คือร่างกายมันเต็มไปด้วยความสุปรกใจคนยาของเรามองเห็นหรือเปล่าหรือว่ายังมีความมัวเมาอยู่นี่อสมเด็จพระบรมครูให้สอดส่องหาความจริงถ้าจะสอดส่องกันโดยย่อๆจริงๆก็หมายความว่ากรรมที่เป็นกุศลก็ดีกรรมที่เป็นอกุศลก็ดีคืออารมณ์คิดที่มาในใจ มันมีในใจของเราอยู่เป็นปกติในส่วนใดเป็นส่วนมากคือความรู้สึกที่เป็นอกุศลมากหรือว่าความรู้สึกที่เป็นกุศลมาก <c oughs> นี่เป็นของผิวเผินถ้ายันนึกกลับไปทีว่ากำลังใจเขาเราทรงตัวมั่นเป็นสมาธิเกาะอ,อยู่กับรมที่เป็นกุศลตลอดเวลาหรือเปล่าที่เรียกกันว่ากำลังของชาญโลกี อันนี้มีในใจของเราเป็นปกติไหมในว่าแต่สูงขึ้นไปว่าเวลานี้จิตใจของเราสามารถจะตัดขันห้าใดลือยังเรายังมีห่วงร่างกายของเราหรือหรือว่าเรายังห่วงร่างกายของคนอื่นหรือว่ายังห่วงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกหรือบางอย่างถ้าขึ้นชื่อว่าความห่วงใยใดๆยังมีอยู่ยังถือว่าใช้ไม่ได้ เรายังไม่เชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรเ้วนาจปัญญาจริงตอเมื่อไรเราพิจารณาว่าขันห้าเป็นสภาวะเต็มด้วีความสกปรกไม่น่ารักขันห้าเป็นสภาวะเต็มด้วีความทุกข์ไม่มีการทรงตัวขันห้าต้องสลายตัวไปในสุดในที่สุดมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา สภาวะนั้นนี้เมื่อใดเราเกิดขึ้นมาอะไรมีขันห้าะไรเราต้องพบกับความทุกข์เมื่อนั้นแต่ว่าเวลานี้จิตใจเขาเราวางขันห้าเส้นได้แล้วยาจะตายเขาเชิญหรือว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของสำหรับของเราที่ยังมีขันห้าต่อไปกำลังใจของเรามีความมั่นคงอย่างนี้บ้างหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังโยกสามต้นสก,กายทิติิมีความรู้สึกว่าเราจะตายวิจิกิจฉาไม่สงสัยในคำสั่งคำสอนอง,องค์สมเด็จพระสัมมาทัมุทธเจ้ามีศีลบริสุทธิ์แล้วก็ศีลปตบปร,บปรมารมีศีลบริสุทธิ์รักพระนิพพานไมือนอารมณ์เป็นองค์ของพรโสดาบันสามารถทรงได้เรื่อยอย่าง ให้ยังก็เร่งรัดจัดทำขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นก็พยายามสังโยกอันดับที่สองก็คือว่ากามาฉันทะเราตัดชันได้ด้วยกำลังของอสุภกรรมฐานหรือว่าปฏิกูลระบับทาตุบับนวาสีเราสามารถตัดได้แล้วดียอย่ง พ้วยพยาบามสามารถจะตัดได้ด้วยอํานาจของปัญญาคือใช้พรหมีหันสี่เข้าัดขวาง,ง,งแล้วตัดได้ได้อย่างนี่เป็นองค์ของพระอนาคามีสําหรับพระราหันจะไม่ต้องว่ามากพระราหารันงอกกล่าวมาแล้วก็คือตัดขั้นห้าเสียทั้งหมดขั้นห้าของเราขั้นห้าของเขาทุกทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราหมด ไม่มีการยึดถือกันห้าร่างกายของเราข้างกายของบุคคลอื่นทรัพย์สินต่างๆในโลกลอยหมดถือว่าสภาวะมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นมันจะอยู่ก็อยู่มันจะตายก็ตายช่างมันความห่วงใยใดมันไม่มีสําหรับเราความพอใจในขันห้าไม่มีสําหรับเราต่อไปนี่เป็นธรรมวิทยะทาได้แลวยอย่าง ใช้อจจิตใจไข้ครวนใช้ปัญญาไข้ครวนไว้เสมอเสมอ้อดีสามวิทยาความเพียรน,นี่อารมณ์เป็นเครื่องต่อสู้การที่เราจะหักห้ามอารมณ์ใจไม่คบกับกิเลสเป็นของยากเพราะอารมณ์จิตมันมีอยู่เสมอมรักใคร่อยู่กับกิเลสมานาน นี่เวลาที่เราจะจากกันทั้งๆท,ท,ที่กำลังรักก็ต้องใช้ความเพียรเข้ามาหาข้ามอารมณ์จิตคือเพียรละความชั่วเพียรประพฤติความดีเป็นอันดับแรกเป็นองค์ของประสดาบันฑ์นี่เพียรละขันห้าว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่องเรา เพียรละคันทาของเราด้วยเพียรละคันท่าของบุคคลอื่นด้วยเพียรละอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียด้วยเป็นองค์ของอาราหันต์นี่เราต้องใช้ความเพียรอยูๆ่ๆใช้เฉยแย่ไม่เกิดขึ้นนะมันไม่ได้มีคนที่จะมรรลุมรรคผลได้ต้องทําแบบนี้ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระเยสีกัตต่าปีติคือความอิ่มใจ ขณะใดที่เราใช้ความเพียงเข้าปราดประหารความชั่วขณะนั้นความชั่วถอยหลังไปจากจิตอารมณ์ที่จะคิดสร้างความชั่วคือทำลายศีลฝ่าฝืน,ฝนคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าด้วยน่านความสงสัยอารมณ์ที่คิดว่าเราจะไม่ตาย อารมณ์ที่ทำลายศีลไม่มีสำหรับเราเวลานี้ทำเบื้องต้นของเรามีพร้อมแล้วค,คือคือมีความรู้สึกเสมอว่าความตายเป็นของปกติธรรมดา,นาคนละสายเกิดมาในโลกมันต้องตายเราไม่หวั่นไหวต่อความตายถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ไม่หวั่นไหวอะไรเพราะเรามีทุนพอในเบื้องต้น ก็คือมีความเคารพในคุณพระรัตนตรยัยมีพระพุทธร,รัตนะธรรมรัตนะและสังครัตรนะไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่ความดีเบื้องต้นเกิดกับเราแล้วความเบื่องปีติเกิดขึ้นว่าบายภูมิเราพ้นแล้ว เราะว่าสภาวะอย่างนี้เป็นสภาวะของพระโสดาบันถ้าดีขึ้นไปนั้นถ้าความปลื้มแต่งนี้มันมีความปกติเกิดขึ้นเป็นปกติเราก็จับเอาสก,กายทิติขอโทษจะว่าไปถึงกรรมฐา,านสี่สิบเรื่อยเพราะมันชิน เอาปริกูรสัญญาธาตุสีนวสีเก้าเข้ามาหาักล้างความรู้สึกว่าความสวยสดงดงามของบุคคล,ลและสัตว์แล้วทำลายความรู้สึกพอใจในระหว่างเพศเห็นว่าสภาวะของร่างกายเป็นมีสภาพมันก็ซากศพมีความเบื่อนหน่ายมีความนังเกียจในร่างกายของเราและร่างกายเขางคคอืน่น มีพรมิอานสี่หักร่างความโกรธความยมบาดจิตให้อภัยต่อคนที่ทำความผิดจุดเสมอจัดแปลพยาทานอันนี้ทรงตัวขึ้นมาได้จิตใจก็มีความเอิบอิ่นใจมีความรื่มใจเป็นตัวปีติในโพชฌงในที่สุดปีติก็ไปจบลงตอนที่ละคันห้าละกายเขาเราละกายเขาบุคุณอื่นละ,ละวะัตถุทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ทั้งนี้ก็ต้องอาศัยสติธรรมวิทยาวิทยะเป็นเพื่อนประคับประคองช่วยกันจัดทาปีติจิเลเกิดขึ้นมาได้นี่ข้อที่ห้าองค์สมเด็จพระจอมไตรยสงตัดว่าปัสสธิความสงบใจและก็สงบอารมณ์ก็เป็นความจริงแล้วถ้าเราทำได้มาตามลำดับเมื่อเรามีจิต รู้สึกว่าความตายมีแน่สำหรับเราเราไม่หวั่นไหวในความตายมันก็เป็นความสงบเราไม่สงสัยในคำสั่งในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโรงเชื่อกฎของกรรมมารมณ์มันก็สงบเรามีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อารมณ์มันก็สงบจิตใจก็สงบ อารมณ์มันก็สงบไม่มีความวุ่นวายแต่ก็ยังมีอยู่ยังมีรักมีโลภมีโกโรธมีหลงเล็กน้อยก็ตัดมันเส้นด้วยสกายาทิติแล้วก็อสุป,ปรกรรมฐานนล้วก็ตัดเส้นด้วยพรม,มีหารสี่อารมณ์ก็สงบมากขึ้นก็ยังมีอารมณ์สั้นอยู่ตอนนี้ก็เชื่อองค์สมเด็จพระบรมครูตัดเส้หมดเลยก็ตัดราวไกเราและไกาเขาบุกคนอื่น ไม่ยินดีในกายของเราไม่ยินดีในกายของคนอื่นไม่ยินดีในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกตามแนวมหาพระเถริฏฐานอนสูตอนนี้จิตสงบจริงๆร,รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ม่เกิดในโลกเป็นของธรรมดาทั้งหมดถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้อารมณ์ก็สงบตามที่องค์สมเด็จพระบรมสด็จพุทธตัดว่าเป็นปัจจสธิ ความจริงพูดไปพูดมาก็ยันของเดิมมันก็ของเก่ามา,มาข้อดีหกพระองค์ว่าสมาธิคือความตั้งใจมัน่นเพื่อการทรงกำลังใจว่าวาเราจะทำลายสังโยคทั้งสิบรายการให้พินาศไปจะไม่ยอมให้กำลังใจข้อเราเป็นท่าของกิเลตันหาุปาทานและกุศลกรรม ตั้งใจแล้วก็คลำดูว่าสังโยกตัวที่หนึ่งได้แก่อะไรคือสก,กายทิฏฐิแต่กายยทิฏฐิตัวหลงว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราจะไม่มีในกำลังใจของเราเราจะมีความมั่นใจไว้เสมอตั้งไว้เสมอว่าอารมณ์อย่างนี้จะไม่มีในความรู้สึก จิตใจของเราจะยอมรับนับถือตามความเป็นจริงสิ่งใดที่มันเปิดมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในทแงกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราจะทรงอารมณ์นี้ไว้ไม่ยอมให้ใครตัวอันนี้เรียกว่าสมาธิ แล้วก็เราคิดไว้เสมอว่าทรงกําลังใจว่าเราจะไม่ติดร่างกายของเราไม่ห่วงใยร่างกายของคนอื่นไม่ติดในทรัพย์สินใ,นใดๆทั้งหมดในโลกทรงอารมณ์ความรู้สึกอย่างนี้ให้มันอยู่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้เรียกว่าสมาธิทั้งสองคือตัวบรรลุโชงก็ต้องว่ากันอย่างนี้แหละข้อที่เจ็ดอุบเบขาความวางเฉย อย่างนี้เขาเรียกสังคารูปเปกขายานไม่ใช่ว่ามันนั่งวางเฉยเขาด่าก็าาไม่เป็นไรโกรธเหมือนกันแต่ที่เกียจด,ดา่าตอบเขาว่าก็ไม่เป็นไรโกรธเหมือนกันแต่ที่เกียจว่าตอบแต่จิตใจยังว่าง,งานอย่างถือว่าถ้าโอกาสมีเมื่อไรเราจะตอบแทนเมื่อน,นั้นอย่างนี้เขาเรียกขันตีอดเอ้ขันติอดัดไม่ใช่ขันตีอดยังไม่ใช่เบกขา มือเบรขายจริงๆก็เฉยมันทุกอย่างเอาเอารมณ์ใดที่มันมีความสุขเกิดขึ้นเป็นอารมณ์ของโลกก็วางเฉยถือว่านี่มันไม่ใช่ตัวจริงมไม่ใช่ตัวแท้ไม่มีอะไรแน่ไม่มีอะไรนอนอารมณ์ใดที่มันเป็นความทุกข์เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีความหวั่นไหว โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมุ่งเอาสังขารุปเปขายานคือวางเฉยในขัน,นห้าเสียหมดเพราะปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีขึ้นนั้นมันเป็นของธรรมดาที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงมันได้อะไรละ่ะความแก่ก็มาเกิดขึ้นแล้วรู้ว่าชาติวิทุขาความเกิดเป็นทุกข์ เชือราวิทดียวข้าความแก่เป็นทุกข์รานำวิทดียวขังความตายเป็นทุกข์มันทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะใจเรายึดแต่ว่าถ้าใจเราไม่ยึดยอมรับนับถือตามความเป็นจริงไอความจริงของมันอย่างนี้นั่นก็คือความรู้สึกที่มันเป็นทุกข์เพราะว่าเรายึดถือมัน แล้วก็วางมันเสเลยขันห้าเกิดแก่เจ็บตายตายช่างมันเลิกขันก็ราร่างกายงเราร่างกายเขาบุคคลอื่นไม่สนใจอะไรทั้งหมดเป็นอเวกขาวางเฉยมันจะป่วยไขย้ไม่สบายก็เฉยพอนี้สุดถ้ามันจะพังก็เฉยคือไม่ต้องการมันอีก นี้วเฉยโดยไม่ต้องการอีกอารมณ์มีต้องการอย่างเดียวอยากใจพ้นขันห้านี้ไปขึ้นชื่อว่าสภาวะทั้งหลายที่เป็นมนุษย์คนดีเทวดาคนดีพระมงคนดีไม่ต้องการมีสําหรับเราอาบ,บรรดาท่านมโยคาวจรทั้งหลายสําหรับการแนะนําในโพชฌงเจตในมหาพฏิปทานนาั้สูตรสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อที่นี้ไปก็ขอทุกท่านสร้างกำลังใจทรงกำลังใจให้เป็นปกติพิจารณาทำนายพ่โจงทั้งเจ็ดรายการแต่ความจริงไม่ควรจะทำเฉพาะวันนี้วันเดียวพ่อชงทั้งเจ็ดรายการนี้ทรงอยู่กายในกำลังใจของท่านบนนุญใดท่านบุญนั้นก็จีว่าเป็นผู้เข้าถึงมรรลุมคผลได้โดยง่าย